เป้าหมายแรก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ลุงไม่รู้อะตลาดเป็นยังไง fundamental เป็นยังไง แต่ชาร์ตเนี่ยเป็นอย่างนี้ เราก็ได้ SET bearish ตลอดกาลบิตคอยทำท่ารอหา bottom เจอ เราจะ super bullish รอตรงนี้เป้าหมาย แล้ว bullish มาก ในขณะที่เสร็จเนี่ยไม่ต้องรอเลย bearish ตลอด นะครับ
อึดใจของคุณลุงที่บอกว่าบิตคอยรออีกอึดใจคือลงไปอีกอึดใจนี่ลึกไหมคะเพราะว่าเห็นสีแดงกล่องใหญ่มากเหมือนกันคุณลุง
เออประมาณพันประมาณหมื่นหมื่นสองนะฮะประมาณตลาดหุ้นเนี่ยลุงก็บอกมาตั้งนานแล้วว่า
ได้ครับ
short อย่างเดียว จังหวะ short เนี่ยนะฮะคือหาหนึ่งสองขาลงให้เจอก่อน
อืม
ที่เราหาหนึ่งสองขาขึ้นตอนที่เรา
ครับ
long นะฮะคือหนึ่งสองแล้วมันมี higher low
อืม
หนึ่งสองขาลงก็คือหนึ่งสองแล้วมี lower high เนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งตรงนี้
อือฮึ
lower high เราตั้ง stop loss เส้นแดงข้างบนเนี่ย นะฮะ take profit หนึ่งสองสามไม้ ถึงร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์กินหมดเลยสามไม้เห็นไหมฮะ
ครับ
ถ้า long ถ้า long เนี่ยเรา take profit ห้าไม้ของ Fibonacci ถ้า
อืม
short เอาแค่สามวันนี้ นะฮะมันแดงอีกแล้วตรงนี้ เมื่อวานนี้
ครับ
เป็นสัญญาณ short ครั้งที่สอง ก็ดูหนึ่งสองขาลงอย่างนี้ การ take profit เป้าหมายก็คือ ร้อยหกสิบจุดแปด คือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คราวนี้ปัญหาคืออะไรจุดที่ short ตรงเนี้ย ราคาที่ short ตรงนี้อ่าก็ at open วันนี้ใช่ไหมฮะ ประมาณ พันหกร้อย กว่ากว่า ราคาที่ stop loss ประมาณ พันหกร้อยหกสิบ เนี่ยเจ็ดสิบก็ประมาณ หกสิบ บาทอ่ะหกสิบ point เนี่ย แปลว่าถ้าซื้อหนึ่ง unit หนึ่ง index นะฮะหนึ่ง SET index ถ้าซื้อได้นะฮะหนึ่ง SET index แล้วมันผิดทางมันดันขึ้นไป ก็เสียหกสิบ
อือฮึ
หกสิบ บาท เพราะฉะนั้นคิดเอาเองว่าเรา afford ได้เท่าไหร่ที่จะเสีย ตรงนั้นจะเป็น position size ของเรา เมื่อเราได้ position size แล้วก็แปลว่าถ้าผิดทางเราก็สบายใจ ไม่เจ๊งเพราะเราคำนวณแล้ว แต่โดยทั่วๆไปเมื่อมันได้สัญญาณอย่างนี้แล้วนะฮะสาม target แรกเนี่ยมักจะโดนสำหรับ short นะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เล็งได้เลย
ครับ
เป้าหมายแรก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ลุงไม่รู้อะตลาดเป็นยังไง fundamental เป็นยังไง แต่ชาร์ตเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะฮะ
ครับ
chart pattern เนี่ยก็บอกว่า history repeats itself เสมอนะฮะ chart pattern อย่างนี้มันก็ให้ผลอย่างนี้เสมอบิตคอยลุงก็บอกมาแล้วว่ารออีกเครือกหนึ่งเนี่ยรออีกเครือกหนึ่งเห็นไหมฮะรออีกเครือกหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ย ก็รอตรงเนี้ยให้เข้ามาในเนี้ยอีกเครือกหนึ่งนะ มันก็จะขึ้นจะขึ้นมันก็ขึ้นไม่ไหวเห็นไหมฮะขึ้นไม่ไหว
อืม
มันไม่รู้จะลงไหน
ครับ
แต่ว่ารออีกเครื่องหนึ่งนะฮะใจเย็นๆบิตคอยรออีกเครื่องหนึ่งคราวนี้บิตคอยเนี่ยแนวโน้มระยะยาวมากๆ มัน super bullish เลยครับ super bullish เลยจริงๆบิตคอยเนี่ยนะฮะน่าน่าสน
อืม
มาก ซึ่งคาดว่านะฮะอาจจะได้เห็น super bullishness คราวนี้อาจจะได้เห็นหลังสงกรานต์เนี่ย คาดว่ามันจะหา bottom เจอนะฮะ
อืม
เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าฟังก์ชันใหม่ของของ Bitcoin เนี่ย เฉพาะ Bitcoin นะฮะไอตัวคริปโตเคอเรนซีเราไม่พูดถึง เพราะมัน
อ่าค่ะ
มันเป็นเรื่องหลอกเท่านั้นนะฮะอ่าฟังก์ชันใหม่ของ Bitcoin เนี่ยคือฟังก์ชัน Bitcoin เดิมเนี่ยตัวที่มันแน่นอนและใช้ได้มีอยู่ตัวเดียว คือเป็น store of value เป็นที่เก็บความมั่งคั่งใช่ไหมฮะอย่างอื่นมันไม่เอาแล้วมันช้ามากค่อยๆ
ครับ
develop ไปเรื่อยๆช้ามาก บัดนี้มันเจอฟังก์ชันใหม่ละมันเป็น mean of payment คือมันกลายเป็นเอาไปใช้งานได้เหมือนเหมือนเงินสด
อืม
เงินสดเราจะจ่ายหนึ่งสตางค์ก็ได้ห้าสตางค์ก็ได้ล้านบาทก็ได้ ตอนนี้บิตคอยทำได้หมดแล้วนะเราเร็วมากด้วยบิต
ค่ะ
เงินสดเนี่ยนะพอจ่ายไปปั๊บเนี่ยมันเหมือน settle บัญชีทันทีที่จ่ายบิตคอยก็ settle บัญชีทันทีนะฮะทั้งโลกเนี่ยมันลงบัญชีปุ๊บพร้อมกันหมดทันที คือวิวัฒนาการของมันเนี่ยน่ามหัศจรรย์มาก และตอนนี้เนี่ยพวกพวกอ่าพวกที่นักเทคนิคทั้งหลายเขารู้กันหมดแล้วเหลืออยู่แต่ว่าทำยังไงจะสร้างแอปพลิเคชันให้คนธรรมดาเข้ามาใช้ได้
ครับ อืม
ถ้ามันกลายเป็นเงินนะฮะกลายเป็น
อืม
mean of payment ไปแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โห ทีนี้มันเปลี่ยนโลกเลยนะฮะเปลี่ยนโลกเลยบอกว่ามันอาจจะใช้เวลาเวลา
เข้าใจ
develop อีกสักสองสองสามเดือนสามสี่เดือน ถ้าอันนี้เนี่ยนะฮะยืนยันแล้วออกมา ก็แปลว่าฟังก์ชันที่สองของ Bitcoin เริ่มต้น
ครับ
อืม
ก็เหมือนเหมือน second layer ของของ Bitcoin ฮะ first layer ของ Bitcoin ก็ตัว Bitcoin มันเองนะฮะ second layer ของ Bitcoin ก็เป็นก็เป็นขึ้นมาก็เป็นพวก Lightning Network
ครับ
นี่มันเหมือน second layer ของ Lightning Network อีกทีนึงเงินเนี่ยนะฮะที่มันมีค่าทุกวันเนี่ยเพราะมัน layer มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จากที่เป็นตัวเงินจริงๆ กลายเป็นตัวเลขในธนาคารเห็นไหมแต่มันต้อง trust ธนาคารก่อน ธนาคารต้องมั่นคงก่อน อันนี้ก็เหมือนกันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่า
ครับ
Bitcoin มั่นคง พิสูจน์แล้วว่า Lightning Network ทำงานได้จริง เพราะฉะนั้น Layer on top ของพวกนี้กำลังจะเริ่มต้น เราจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์เยอะแยะเลยครับ keyword คือว่า trustless ไม่ต้องเชื่อใจใครเลย ไม่มีไม่ต้องมีคนที่สาม
ครับ
ไม่มีการควบคุมอะไรเลย
อืม
ที่จะควบคุมตัวนี้ได้นะฮะทุกอย่างทุกอย่างจะบริสุทธิ์ถูกต้องโปร่งใสนะครับ
อืม
อันเนี้ยทำให้ผมมั่นใจว่ายุคใหม่ของ Bitcoin มาใกล้จะมาถึงแล้ว เพราะฉะนั้น Bitcoin นี่ก็เลย รอตรงนี้เป้าหมาย แล้ว bullish มาก ในขณะที่ SET เนี่ยไม่ต้องรอเลย bearish ตลอด นะครับ
อึดใจของคุณลุงที่บอกว่าบิตคอยรออีกอึดใจคือลงไปอีกอึดใจนี่ลึกไหมคะเพราะว่าเห็นสีแดงกล่องใหญ่มากเหมือนกันคุณลุงแบบ
เออประมาณพันประมาณหมื่นหมื่นสองอะฮะประมาณ ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
อาจจะลงไปถึงแปดพัน
ครับ
อืม
นะฮะ
ความ
คือคุณ
แต่ว่า
เป็นไปได้
ลุงให้น้ำหนักหมื่นสองมากกว่า
ค่ะ
หมื่นสองนี่นะฮะเพราะว่า indicator ต่างๆ จากการจากเทคนิคนะฮะมัน point มาที่ประมาณเนี่ย ตรงเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยประมาณ นะฮะ
อ่าค่ะ
จากการคำนวณนะฮะจากคำนวณ
ค่ะ
เราก็ได้ SET bearish ตลอดกาล Bitcoin ทำท่ารอหา bottom เจอ เราจะ super bullish